ชาเป็นเครื่องดื่มที่มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาอย่างยาวนาน และเป็นเครื่องดื่มที่ได้รับความนิยมกันทั่วโลก โดยเฉพาะในแถบยุโรป คนไทยจึงเรียกชาประเภทนี้ว่า ชาฝรั่ง หรือชาผง หรือบางครั้งก็เรียกว่าชาดำ ในประเทศไทยแม้จะมีการผลิตและบริโภคชาดำมาเป็นเวลานาน แต่เนื่องจากกระบวนการผลิตที่ไม่ได้มาตรฐาน ชาที่ผลิตได้จะมีคุณภาพไม่ดีนัก ส่วนชาที่มีคุณภาพสูง ซึ่งเป็นที่นิยมดื่มในร้านอาหาร หรือตามโรงแรม เป็นการนำเข้าเกือบทั้งหมด ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ประเทศไทยนำเข้าชาและผลิตภัณฑ์ชาเป็นมูลค่าถึง สี่ร้อย ล้านบาท ในขณะที่สัดส่วนการบริโภคชาดำในประเทศไทยมีมากถึงร้อยละ ยี่สิบห้า แต่การพัฒนากระบวนการผลิตชาฝรั่งกลับมีไม่มากนัก
อย่างที่ผมทำเนี่ยมันจะได้เป็นชาผง เราสามารถไปไปแต่งกลิ่นให้เป็นกลิ่นนั้นกลิ่นนี้ ก็หรือว่าจะเอาไปเป็นหัวเชื้อพูดง่ายๆนะฮะเอาเป็นหัวเชื้อไปผสมเพื่อที่ยกระดับเกรดขึ้นอะไรเงี้ยนะฮะคุณภาพของชาที่เราได้เนี่ยนะฮะไม่ต่างจากชาที่เป็นวัตถุดิบก่อน blend ของต่างประเทศสำหรับราคาตอนนี้นะฮะอยู่ที่ระดับประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลแห้ง โดยที่ยังไม่ได้ blend อะไรเลยเนี่ยนะฮะ
จากความต้องการบริโภคชาที่เพิ่มขึ้น ทั้งในและต่างประเทศ การผลิตชาจึงยังสามารถยึดเป็นอาชีพที่ทำรายได้ให้กับเกษตรกร ขณะเดียวกัน การพัฒนาเทคโนโลยีการผลิตชาก็มีความสำคัญ เพราะเป็นแนวทางหนึ่งของการผลิตชาให้มีคุณภาพได้มาตรฐาน เพื่อลดการนำเข้าชาจากต่างประเทศ